เก่งกาจคุยโชว์ละโฮโล healthy ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้า เล่นเฟซทั้งวัน มันเสียสายตา พิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับมาแล้วครับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะวันนี้เราจะเสนอรายการอาหารเจเพราะในช่วงนี้มันเป็นฤดูใกล้ที่จะเข้าฤดูหนาวฉะนั้นช่วงนี้สามเดือนนี้ ร่างกายระบบย่อยมันจะอ่อนแอมากถ้าคนที่เคยเป็นโรคนะฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆมากมายครับนะฮะถ้าคุณหยุดนะฮะกินอาหารเจสักหนึ่งเดือนนะครับโรคต่างๆจะหายครับเอาวันนี้จะเสนอว่าคนที่เป็นธาตุลมน่ะเป็นเจ้าเรือนน่ะ มีรูปร่างยังไง อันนี้ดูจากลักษณะบุคลิกนะครับในปัจจุบันนะฮะมันอาจจะอ้วนผอมมาก่อนอาจจะแปลงมาก็ได้ ผิวหนังมันจะหยาบแห้งครับ รูปร่างโปร่งผอมผมบางนะข้อกระดูกลั่นแล้วก็ทนหนาวไม่ค่อยได้ด้วยนะ นอนไม่ค่อยหลับแล้วเป็นคนช่างพูดแต่เสียงต่ำนะฮะ เสียงออกมาจะไม่ค่อยชัด มีลูกก็ไม่ดกนะครับเพราะความรู้สึกทางเพศไม่ค่อยดีครับนะฮะ ฉะนั้นบุคคลธาตุลมนะครับคนเกิดเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ด หรือเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนะครับนะฮะแล้วคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะฮะ หรือปีมะเมียม้านะฮะมาแม่แพ้ แล้วก็ปีวอกลิงนะครับนะฮะ วันเกิดตามทักษะคือหมายว่าอังคารลมราหูก็พุธกลางคืนลมนะครับ ราศีตุลธาตุลมหมดแล้วครับจุดอ่อนของร่างกายของคนธาตุลมนะครับก็คือ ความหวั่นไหวความวิตกกังวล ภาวะหัวใจมันจะขาดเลือด เส้นเลือดฝอยมันจะตีบตัวแล้วก็ปวดหลังง่ายเกิดอาการเคล็ดขัดยอก กล้ามเนื้อจะกระตุกครับ โรคความดันโลหิตสูงขึ้นครับแล้วก็โรคกระดูกเปราะด้วยล้มไม่ได้นะครับกระดูกหักเลยนะครับแล้วก็โรคน้ำตาแห้งครับแล้วก็โรคตาต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็นบุคลิกราศีธาตุลมนะครับนะฮะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรง ต้องออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอนะครับนะฮะแล้วกินอาหารให้ถูกฤดูกาลถูกธาตุเจ้าเรือนนะครับ วันนี้ เราจะเสนอเมนูเจนะครับนะฮะอันนี้เหมาะมากเลยครับกินง่ายทำง่ายนะครับนะฮะ คือเมนูราดหน้า เต้าหู้เจครับตามผมไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะปรุงราดหน้าแล้วครับเอาเต้าหู้เนี่ยนะฮะเอามาทอดครับนะฮะน้ำมันแล้วครับนะฮะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็นี่แหละครับนะเห็ดนะฮะเห็ด ก็ใส่ลงไป ผัดพอมันดีแล้วก็นี่ใส่เข้าไปเลยนี่แหละครับพริกหวานนะครับนะฮะอ่ะใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วนี่เลยครับนี่เลยครับแม่ สาหร่ายทะเลนี่นะฮะ สาหร่ายนี่มันให้ประโยชน์เยอะเลยนะ ทั้งไอโอดีนทั้งแคลเซียมเนี่ยโอ้โหมีเยอะมาก แต่แล้วนี่ครับเกากี่เนี่ยบำรุงสายตามันให้รสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับนะฮะ เนี่ย เราต้องให้มันรู้จักนะฮะการจะปรุงอาหารต้องรู้จักสรรพคุณ ของวัตถุดิบนะครับเครื่องปรุงนะครับนะฮะ ตอนนี้แหละครับเราต้องปรุงรสนะนี่ขาดไม่ได้เลยครับนะฮะ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับอ่า กินเจนี่นะ ซีอิ๊วขาวเนี่ยดีที่สุดแล้วครับนะ แล้วก็ให้มันกลมกล่อมนะครับนะ น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ <laughs> อันนี้ได้ทุกเมนูอาหารเลยนะครับ เอาเอาน้ำนิดหน่อยนิดหน่อย อย่าแห้งจนเกินไปราดหน้ามันจะอร่อย แล้วก็สดชื่น เราก็ใส่แป้งมาแล้วครับนะฮะเพื่อให้น้ำมันข้นนะครับนะฮะ เนี่ยโอ้โหได้ที่แล้วดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมในกระทะเนี่ยสวยมากเลยนะ ครับตอนนี้ก็ราดหน้าเต้าหู้เจก็เรียบร้อยครับผมก็จะราดเลยนะครับนะฮะ กินกันให้เปรมปรีไปเลยนะครับนะฮะ ครับใจร้อนครับเสร็จแล้วก็เลยชิมตรงนี้เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างรสชาตินะครับนะฮะ อือหือล้ำลอยแซ่บ ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวนะครับ ที่สนับสนุนรายการดีๆนะครับ ดูรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้ถ้าถูกใจชอบใจอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี